วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมพุทธศักราช 2562 วันนี้ถือว่า เป็นวันสำคัญยิ่งของประเทศไทย ไทยแลนด์ของพวกเรา เพราะเป็นวันเลือกตั้ง ผู้แทนราษฎร <coughs> ที่พวกเรา มีรัฐบาล <coughs> ของ ทหารมาหลายปี เพราะเขามาคัดตาทัพ บ้านเมืองสารวนวุ่นวายในช่วงนั้นพวกเราก็เป็นที่รู้กัน แต่ไม่ต้องพูดกล่าวถึงละมันผ่านไปแล้วนะ แต่ก็เป็นบทเรียน แต่มาวันนี้นะ พวกเราหันหน้าเข้าหากันอีกรอบหนึ่ง จากนั้นพวกเราจะได้ไปเลือกผู้แทนแต่ถึงยังไงทุกคนนะพี่น้องศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคน ให้ความสำคัญกับประเทศชาติบ้านเมืองของตนเอง อย่าไปเมยเมยเฉยเฉยเมยเมยหน้าที่ไม่ใช่ข้าข้าไม่ใช่หน้าที่ไม่น่าจะถูกนะพวกเรามีสิทธิ์ ถ้าว่าพวกเราไม่หย่อนสิทธิ์ไม่หย่อนบัตร เขาก็ตัดสิทธิ์หลายๆอย่าง เราเพียงไปเพียงวันเดียวก็ไม่เห็นจะเสียหายที่ตรงไหน อดสาไปลงมันก็อยู่ใกล้บ้านของเราเกือบทุกหนทุกแห่งอยู่แล้วนะ เพราะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนลูกหลานนะให้ความใส่ใจสนใจ ถ้าหากว่าพวกเราไม่ได้ให้ความใส่ใจสนใจ ต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยเขารู้ว่าคนไทยไม่ใส่ใจสนใจ ต่างชาติเขาก็จะเอาคนของเขามา เป็นคนไทย เป็นสมัครมาเป็นคนไทย ผลที่สุดพอ เลือกขึ้นมาแล้วเป็นคน ต่างประเทศต่างด้าวขึ้นมาเราจะเสียใจทั้ง ประเทศชาติเห็นไหมบางประเทศที่พวกเราก็ได้ยิน นายกเป็นคนญี่ปุ่นในยุคสมัยหนึ่งฮะ หลวงพ่อก็ได้ยินในต่างประเทศ ถ้าว่าเกิดกับประเทศไทยของเราแล้วจะเป็นยังไงในจุดนี้พวกเราก็ต้อง คิดนะ ต้องไปช่วยกัน ลงมติลงคะแนน เพราะว่าถ้าว่าใครไม่ลงคะแนน เขาก็ตัดสิทธิ์หลายๆอย่าง พอสรุปแล้วก็คืออยากจะให้คนในชาติใส่ใจสนใจ ไปลงคะแนนเลือกคนดีเข้าสู่สภา แต่ว่าคนดีคำนี้แหละ เราก็ไม่ได้ติดตาม ติดสอยห้อยตาม ขนาดอยู่สามีภรรยาอยู่ด้วยกันแท้ๆก็ <laughs> ยังตำหนิกันได้ว่าดีไม่ดีใช่ไหม พวกเราอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัดอีกต่างหากจะไปรู้จักว่าเขาเป็นคนดีมากน้อยแค่ไหนอันนี้มันเลือกยากเหลือเกินนะศรัทธาญาติโยม แต่มาพูดใครก็ว่าใครดีทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่า อันดับแรกก็เลือกนั่นแหละ นโยบายของพรรค ที่พวกเราได้ฟังวิทยุโทรทัศน์พอหลวงพ่อนะไม่มีโทรทัศน์ในวัดนะ แต่พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ศึกษากันช่วยๆกันนั่นแหละเอาคนดี คนดีให้กับเข้ามาเป็นตัวแทนของพวกเรา เพราะการเลือกข่าวเนี่ยการเลือกผู้แทน คือผู้แทนก็เป็น แทนเรา เราเป็นราษฎรเป็นแทนเราแทนเราทุกคนในท้องถิ่นของเรา แต่ผู้ที่จะมาเป็นผู้แทนก็เหมือนกันข้าพเจ้ามีความสามารถ ที่จะพูดได้ในสภาเป็นตัวแทนของราษฎรในท้องถิ่นของข้า เขาว่าเป็นหัวหน้า เป็นผู้แทน เป็นผู้นำ เป็นผู้นำแปลว่าเดินหน้า เดินหน้าบุกป่าพาดง ไปสู่ความเจริญ เหยียบขี้หมาก็เหยียบก่อนเพื่อนเหยียบหนามก็เหยียบก่อนเพื่อน พอเราเป็นหัวหน้าเนี่ย เป็นตัวแทนของราษฎรเป็นตัวแทนของกลุ่มของเรา พอเราก็ยกให้วันนี้แหละ เป็นคนดี ให้เป็นตัวแทนของเราเพื่อเข้าไป ออกปากออกเสียงมีชื่อเสียงในสภา นี่แหละทั้งสองฝ่ายทั้งพวกเราก็มั่นใจว่า คนคนนี้จะเป็นผู้แทนของเรา แต่คนที่มาสมัครผู้แทนก็มั่นใจว่าข้าพเจ้าเป็นตัวแทนของพวกท่านได้ ถึงจะมาสมัครเป็นผู้แทน ไม่ใช่ว่าข้าสมัครมาเป็นสมัครผู้แทนเลย พอเข้าไปแล้วไปในสภาแล้ว มีช่องมีทาง เขายกขึ้นมาให้คะแนนเท่านั้นเท่านี้ กินเงินในรัฐสภาไปอีกอย่างที่เราเคยได้ยินแต่ก่อนๆนะ แต่ยุคนี้คงไม่มีกระมังนะ แต่ยุคก่อนๆหลวงพ่อเกิดมาหลายปีใช่ไหมล่ะตั้ง70กว่าปีเนี่ยหลวงพ่อได้ยิน บางยุคบางสมัย ยกมือให้ก็ได้เท่านั้นได้เท่านี้ ไม่ได้เห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมือง อันนั้นแปลว่า เป็นผู้แทนราษฎรกินบ้านกินเมือง มันไม่น่าจะถูกนะ ในเมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้แทนข้าพเจ้าจะทำดีที่สุด ในราษฎรของข้าพเจ้าให้ราษฎรของข้า ต้องไว้เนื้อเชื่อใจข้าเลยข้าจะเดินให้ดู ต้องเป็นอย่างนั้นนะ จากนั้นเราก็เป็นผู้แทน <coughs> แต่เปิดผู้แทนแล้วก็คอยฟังอะไรทีนี้ผู้แทนของเรา มีปากมีเสียงแทนเราไหม ยางพารามันตกต่ำเราเสนอขึ้นไปผู้แทนเรามีปากมีเสียงไหมมีเครดิตไหม มี power ไหม ข้าวของเราราคาตกต่ำมันของเราตกต่ำ เราเป็นราษฎร สิ่งไหนในท้องถิ่นของเราขาดเหลือขาดตกบกพร่อง เราเสนอเข้าไปบอกถนนหนทางเป็นหลุมเป็นบ่อ ไปบอกผู้แทนของเราผู้แทนของเรามี power ไหม ที่จะมาช่วยเหลือเรา ถ้าหากว่าผู้แทนเรา เป็นเราตั้งขึ้นไปแล้วนะผู้แทนเนี่ยเฉย พอได้เป็นผู้แทนนะ เฉยพอปันมาปะหำหลวงปู่ลาวานะ ไม่ได้มาดูแล พี่น้องประชาชน และพี่น้องประชาชนเดือดร้อนไปปิดถนน ไปปิดถนนบ้าง ไปเดินขบวนไปถึงผู้ว่า ไปหานายอำเภอบ้าง นะ สิ่งเหล่านี้ มันไม่ถูก แล้วจะไปปิดยังไงปิดถนน ปิดก็ให้คนอื่นเดือดร้อนไปหัวทุกหัวละแห่ง ไปล้อมนายอำเภอไปหานายอำเภอก็ไม่ถูกอีกเก่าไม่ถูกที่คัน ไปหาผู้ว่าก็ไม่ได้ ผู้ว่าไม่ใช่ผู้แทนราษฎรใช่ไหม เราต้องเดินไปหาผู้แทนราษฎรของเราเนี่ยพอเราคัดเลือกเข้าไปแล้วให้ไปพูดในสภาใช่ไหมล่ะ ราษฎรทั้งหลายแต่ละบุแต่ละกลุ่มมันก็ต้องเดินเข้าไปหาผู้แทน จับกลุ่มกันไปเลยเหมารถเข้าไปเลย ทั้งกลุ่มของเรานะ ทั้งอำเภอนายูงนะมีเขตนี่ใครเป็นผู้ได้ผู้แทนในเขตของเรานะ ที่มาสมัครนะอำเภอบ้านผืออำเภอนายูงอำเภอน้ำโสมสามอำเภอเนี่ย รวมกันไปเลย ท่านผู้แทน พวกข้าพเจ้าเดือดร้อนนะจุดนี้จุดนี้จุดนี้ ท่านให้ไปพูดในสภานะ ถ้าหากว่าท่านไม่มีความสามารถให้ท่านลาออกนะ เพราะว่า ท่านเป็นตัวแทนของข้าพเจ้า ในเมื่อท่านเป็นผู้แทนข้าพเจ้ายกกาบัตรให้ท่าน ให้ท่านเป็นผู้แทนเป็นตัวแทนของข้า แต่ท่านไม่มีความสามารถ ให้ท่านลาออกแล้วจะหาคนอื่นขึ้นเข้าไปแทน มันต้องเป็นอย่างนั้นมันจึงจะถูกนะหลวงพ่อว่าแต่ในคำอย่างนี้หลวงพ่อจะไม่ค่อยพูดนะ ถ้าพูดขึ้นมาเหมือนกับ หลวงปู่หลวงตา หลวงตาอินใฝ่ในการบ้านการเมืองแต่ตามไม่จริงมันน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่หลวงพ่อเห็นราษฎรทั้งหลายพอมีเรื่องราวไปปิดถนนหลวงพ่อเกาไม่ถูกที่คัน พอมันไปเกาหัวคันที่หัวไปเกาฝ่าเท้านั้น <laughs> มันไม่หายคันนะลูกหลาน เพราะนั้นเราต้องรู้ว่าตัวแทนของเรา แต่ขณะที่เลือกผู้แทนหลวงพ่อก็จะไม่พูดอย่างนี้อันนี้กำลังจะเลือกผู้แทนนะหลวงพ่อก็จะพูดให้ฟังนะ จริงไหมที่หลวงพ่อพูดเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย ได้พิจารณาดูแล้วกลั่นกรองดูแล้วมันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะวันนี้นะเป็นวันสำคัญเป็นวันสุขดิบของพวกเรา พวกเราควรจะเลือกหาคนดีเป็นตัวแทนที่ดีของเรา เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจและได้ เป็นปากเป็นเสียงแทนเราได้ เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต หน่วยก้านดีพูดง่ายๆหน่วยก้านดีคล้ายๆกับว่า เป็นคนดี มาก่อนไม่มีมลทิน เราต้องสืบสอบว่าไม่มีมลทิน คนคนนี้เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ในท้องถิ่นของเรา ถือว่าเป็นคนที่เป็นตัวแทนของพวกเราได้ เพราะนั้นขอให้พวกเราเลือกคนดีนะเข้าสู่สภาวันนี้นะ แต่ให้ไปทุกคนนะหลวงพ่อว่านะ หลวงพ่อไม่ได้ไปหลวงพ่อไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกแต่หลวงพ่อก็มีสิทธิ์ที่จะพูดเพราะว่า หลวงพ่ออยู่ในตะกร้า ใบเดียวกัน กะละมังใบเดียวกันข้องใบเดียวกัน ประเทศชาติอันเดียวกัน จะไม่ให้ปล่อยปละละเลยเฉยๆเมยๆ ไม่มีปากมีเสียงเลยไม่มีการแสดงความคิดเห็นเลย ก็ไม่ได้ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นมา ทำไมหลวงปู่หลวงตาไม่ว่ากล่าวตักเตือนลูกหลานบ้าง มีแต่หลับหูหลับตา ไม่ได้ใส่ใจบ้านการเมืองกับเขาเลย บ้านเมืองเขาเป็นไปยังไง หลวงปู่หลวงตาไม่แต่ธรรมะธรรมะจะธรรมะได้ยังไง คนมันหิวโหยไม่มีอันจะกิน เดือดร้อนวุ่นวายไปหมดคนจะปฏิบัติธรรมะได้ยังไง คนจะปฏิบัติธรรมะได้ก็ต้องเป็นอาจจะอาศัยปัจจัยสี่ พอสมควรบ้านเมืองสงบอยู่ในความสงบ ถ้ามันเมืองสงบร่มเย็นแล้ว อะไรมันจะค่อยเกิดค่อยมีขึ้นถ้าบ้านเมืองไม่สงบนะ คนทะเลาะวิวาทกันไม่มีแก่จิตแก่ใจหรอกที่จะบริหารประเทศชาติบ้านเมือง ในโลกไรโลกยุคใดสมัยใดก็ตามนะ ถ้าหากว่าประเทศนั้น ถล่มประเทศนี้อยู่ ต่างคนก็ต่างเนี่ยเตรียมสตาอาวุธ ปกป้องประเทศของตนเอง โลกในยุคนั้นอย่าหวังเลยความสงบร่มเย็นเป็นสุข การเป็นอยู่อาหารการบริโภคยาแก้โรคภัยไข้เจ็บนะจะสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่มีทางเพราะอะไรเพราะคนทะเลาะกัน คนในโลกทะเลาะกันถ้าว่า คนในประเทศชาติก็เหมือนกันนะถ้าทะเลาะกัน หาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้ ประเทศชาติก็เดือดร้อนวุ่นวายไปทุกหัวละแหงเหมือนกันนะ ถ้าประเทศชาติอยู่ในความสงบ นิ่งนิ่งนะ จากนั้นก็ การเป็นอยู่ของเรา เศรษฐกิจของเราก็ค่อยเป็นค่อยไปงอกเงยขึ้นไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะว่าประเทศชาติของเราอยู่ในความสงบ แต่พวกเรายุคนี้สมัยนี้มันก็มีส่วน ทางโลกเขาก็ไม่ให้การสนับสนุนเพราะเป็นทหาร บทที่หลวงพ่อได้ยินนะ ในการบริหารโลกทั้งโลกเขาก็เนี่ยนะให้แอนตี้พูดง่ายๆ แต่เมื่อเราเป็นประชาธิปไตยแล้วก็คงจะเปิดประเทศให้กว้างขวางขึ้น โลกทั้งโลกก็คงจะทำมาค้าขาย เศรษฐกิจคงจะดีขึ้น เรามีความหวัง และก็พร้อมกันก็ให้มีความ พร้อมเพียงสามัคคีให้มีความรักเมตตากันให้อยู่ในความสงบ อย่าไปแซงหน้าแซงหลังไม่เมื่อใคร ได้เสียงส่วนมาก ผู้ที่ได้เสียงส่วนน้อยก็ต้องคอยฟังซะก่อนให้เขาบริหารไปก่อน ถ้าไม่บริหารไป มันก็เพียง4 ปีท่านเองนะบริหารไปปี2 ปีก็รู้แล้ว ว่าบริหารไปได้ดีหรือไม่ได้ดี ถ้าบริหารไปได้ดีก็ยกมือให้ จะเป็นใครก็ตามยกมือให้ทั้งนั้น ถ้าว่าเป็นไปได้ไม่ดีเรายังค่อยว่ากันที่หลัง ยังค่อย พูดกัน เมื่ออันนี้ปุบปับขึ้นมาเลย พอได้ไม่ใช่พรรคไม่ได้ใช่พรรคใช่พวกของตนเองได้เป็นรัฐบาลเท่านั้นนะ พูดกันตั้งแต่ อย่างทีแรกเลย ทะเลาะวิวาทกันแต่ทีแรกเลย เห็นไหมพวกเราท่านทั้งหลาย เมื่อผ่านมาเนี่ยเป็นบทเรียนใช่ไหม ถ้าพรรคหนึ่งได้เป็นนายก ก็ขึ้นมาทางอีสานก็ไม่ได้ แต่พอภาคหนึ่งได้เป็นนายกนะไปลงทางไปภาคใต้ก็ไม่ได้อันนี้หลวงพ่อไม่อยากจะระบุว่าเป็นใครนะพวกเราก็คงจะรู้แก่ใจ หลวงพ่อเกิดมาหลายปีอย่างที่ว่านั่นนะสังเกตสังกานะ ไม่ใช่พระพุทธรูปนะหลวงพ่อก็เป็นพระมีหูมีตา มีศรัทธาญาติโยมเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ยินได้ฟัง เดี๋ยวก็ได้สังเกต ทำไมประเทศชาติบ้านเมืองเหมือนกับเด็ก บริหารประเทศชาติบ้านเมืองเหมือนกับเด็ก ไม่ใจจิตใจไม่กว้างขวางทั้งที่เป็นชาวพุทธพุทธศาสนิกชน ควรจะมีน้ำใจ ควรจะมีความอบอ้อมอารีคงจะมีควรจะมีเหตุผลพูดง่ายๆไม่ใช่จะทำอะไรข้อลอกแค่แหล่ มองไอ้เดิมมองแต่หัวแม่เท้าของตัวเองแต่พรรคแต่พวกของตนเองไม่ได้มองถึงส่วนรวมไม่ได้มองถึงประเทศชาติบ้านเมืองความร่มเย็นผาสุกจะเกิดขึ้นได้อย่างไร มันน่าจะมองให้ภาพรวมให้กว้างไว้นะหลวงพ่อว่านะ อันนี้เป็นความคิดของหลวงปู่หลวงตาที่อยู่ในป่าดงพงไพรนะ เพราะนั้นหลวงพ่อเองนะ แสดงความคิดเห็นให้กับลูกหลานศรัทธาญาติโยมที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อนะใกล้ๆหลวงพ่อที่นั่งอยู่นี่นะ ให้ได้ยินได้ฟังนะ ถ้าว่าหลวงพ่อพูดตรงไหนที่มันผิดไปก็บอกหลวงพ่อด้วยนะแต่หลวงพ่อมั่นใจนะหลวงพ่อที่พูดไปเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นจริงๆนะ ที่ไหนได้เห็นไหมนะ อยู่ในกรุงเทพมหานครแท้ๆเนี่ยไปตั้งป้อมสู้กัน เหมือนกับเด็กน้อยเนี่ย เอาขี้ทรายไปแล้วก็โยนก้อนหินใส่กัน โยนท่อนไม้ใส่กันแล้วก็โยนไปโยนมาแล้วก็ทะเลาะกัน เป็นผู้ใหญ่แท้ๆทั้งที่ปริญญาตรีโทเอก ทำไมทำแบบเด็กๆพูดง่ายๆไปเห็นหน้าอดสูดูดาย ไปต่างประเทศต่างชาติก็มาเห็นแล้วโอ้ ถ้าหากว่าเป็นรัฐบาลอีกต่อไปภายภาคหน้าถ้าได้รัฐบาลนี้ขึ้นมาอีก คงจะเข้าไปอีรอบเก่าคือเหมือนเก่านั่นนะลูกหลานนะ ถ้าว่าพวกเราไม่จิตใจไม่กว้างขวางนะ เพราะนั้นขอให้พวกรัฐบาลผู้แทนราษฎรทุกหมู่ทุกเรานะ ที่จะเข้าบริหารประเทศชาติบ้านเมืองต้องมองภาพรวม มองภาพกว้าง ให้ทุกคนเป็นมิตร ข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุขข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไร ท่านผู้อื่นทุกคนในประเทศชาติขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา ถ้าเปิดกว้างอยู่อย่างนี้ในใจเสมอนะ เราบริหารจัดการไปก็เห็นพี่เหมือนเป็นญาติธรรมเป็นญาติโกโหติกาคนในชาตินะ รักเมตตากัน เมื่อมีความรักเมตตากันมีการสงเคราะห์อนุเคราะห์กัน ไม่ได้เลือกเหนือไม่เลือกใต้ไม่ได้เลือกตะวันออกตะวันตกไม่ได้เลือกกลาง เหมือนเป็นพี่น้องของเราทุกคน ให้มีจิตใจกว้างขวางเพราะเราเป็นหัวหน้าเราเป็นผู้นำเราเป็นผู้แทนราษฎร ต้องมองดูประเทศไหนภาคไหนขาดเหลือขาดตกอะไร เดือดร้อนอะไรพวกเราก็ต้องช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนา แล้วก็คิดดูว่าเงินภาษี พี่น้องประชาชนเงินภาษีเนี่ยที่เราเก็บเรารีดออกมาได้มาเป็นของรัฐบาลก่อนที่จะใช้เราต้องคิดให้รอบคอบ ไม่ใช่ว่าต่างคิดต่างทำ พอเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วโยนซ้ายโยนขวาจนประเทศจะเจ๊งเอา รู้จักแต่ใช้ไม่รู้จักหา วิธีการหาเงินหาอย่างไง แล้วก็มีแต่ใช้อย่างเดียวมันไม่น่าจะถูกนะลูกหลานนะ เงินที่จะใช้ไปนะก็ต้องมันต้องได้มาอย่างไงต้องหาซะก่อน เมื่อหาแล้วก็ให้รู้จักเก็บอีกต่างหาก เก็บเป็นเงินคงคลังไว้เพื่อประกันประเทศชาติบ้านเมืองในยามคับขัน ยามคับขันมันต้องมี เราต้องเก็บไว้ แล้วก็ใช้ให้เกิดพอเพียงประมาณพัฒนาประเทศชาติ นี่แหละเมื่อพัฒนาไปแล้วก็พัฒนาเรื่องอะไร เราจะพัฒนาแต่วัตถุอย่างเดียวไม่พัฒนาเรื่องแหล่งน้ำเรื่องเอาหงอาหารก็ไม่ได้ เพราะว่าประเทศชาติชาติไทยของเราเนี่ย มันเป็นเกษตรกรรมเสียมากกว่าแต่หลวงพ่อเนี่ย บอกได้เลยว่า ต้องพัฒนาคนก่อน ถ้าว่าพัฒนาคนแล้วนะให้พัฒนา แหล่งน้ำ พอพัฒนาแหล่งน้ำแล้วถนนหนทางก็เป็นของคู่กันนั่นแหละต้องไปด้วยกันนะ แหล่งน้ำในสำคัญมากทางอีสานของพวกเรา ถ้าว่าน้ำ มีน้ำอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วนะ อีสานของเราเนี่ยจะทำอะไรจะเอาอะไร จะให้ปลูกผักอะไรจะทำไร่นาอะไร ทำได้ทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะมีน้ำนะ แต่เดี๋ยวนี้อีสานทั้งหลายเนี่ยขาดน้ำ แหล่งน้ำใหญ่ๆต่างๆควรจะเอาแมคโครเป็นร้อยเป็นพันตัวนะมันลื้อออกมา ตรงไหนที่มันต่ำมาถมลงไปลงทุน แล้วก็ท่อน้ำออกมาจากแม่น้ำโขงมันนะ ทำเหมือนทางรถไฟเนี่ยทางรถไฟใต้ดินออกมาเลยสูบเข้ามาเลย มาใส่ไว้หน้าฝน หน้าแล้งก็ปล่อยตาม จุดต่างๆทั่วภาคอีสานถ้าพัฒนาได้อย่างนั้นหลวงพ่อว่าอีสานเจริญรุ่งเรืองนะลูกหลานนะ อันนี้นะว่าต่างคนก็ต่าง <laughs> คิด ของใครของเรานะผลที่สุดก็มีแต่กอบมีแต่โกงมีแต่กิน พวกเราเมืองไทยของเราเป็นลักษณะอย่างนั้นหลวงพ่อได้ยินนะ แต่หลวงพ่อเนี่ยทำไมได้ยินหลวงพ่ออยู่ในป่าโอ้ หลวงพ่อเนี่ยเหมือนกระโถนท้องพะโลงนะลูกหลานนะ ศรัทธาญาติโยมคนนั้นก็มาเราให้ฟังแล้วก็ฟัง คนนี้มากันมาเราให้ฟังหลวงพ่อฟัง แต่ฟังทางนี้ทางนั้นหลวงพ่อก็สังเกตนะแต่เขาฟังให้ฟังมันเป็นความจริงไหมสังเกตมันก็เข้าข่ายนะ บางคนกินน่าเชื่อถืออีกต่างหากเป็นผู้รับเหมาถนนหนทางอีกต่างหากมาเล่าให้ฟัง เขากินเปอร์เซ็นต์เท่านั้นตอนนี้นะหลวงพ่อนะ เขาก็มาเล่าให้ฟังสรุปแล้วก็คือหลวงพ่อเนี่ยเป็นกระโถนท้องพระโลงนะลูกหลานนะ เป็นหลวงปู่หลวงตาอยู่ในวัดเนี่ยคนนั้นก็มาเล่าให้ฟังลูกหลานคนนี้ก็มาเล่าให้ฟัง มีทั้งดีมีทั้งชั่วมีทั้งไม่ใช่แต่มีแต่ดีอย่างเดียวนะสิ่งที่มันไม่ดีเขาก็มาเล่าให้ฟัง แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีอย่างเดียวนะทางดีเขาก็มาเล่าให้ฟัง ให้หลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้ฟัง ฟังแล้วก็มาเล่าต่อให้ลูกให้หลานฟังอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวมาทั้งหมดนี่แหละนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์ก็โมทนาให้พรนะลูกหลานเนอะแล้วก็ย้ำสุดท้ายว่าให้ ไปลงเนอะไปคัดเลือกเนอะไปหย่อนบัตรผู้แทนนะวันนี้เนอะลูกหลานทุกคนเนอะ รับพร <coughs> ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทิ กายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัต ธรรมาวัฏานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอากะโตเอปัสสนานังอากังธัมมังวิชานตัง อาเกบุเทปัสสนานังดาขิเนยเยอนุตเรง
อาเกธัมเมปัสสนานัง
วิรากูปัสเมสุเข อาเกสังเกปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตเร อากัสสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังบลัง อากาสดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอากัป
ปโต
ปโมดติติภวตุสัพพมังกะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปะโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา